สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะประจำวันที่ 13 เดือน 4 ปี 2025 แจก Wallet ฟรีในวันสงกรานต์วันนี้เป็นวันแรกของเทศกาลสงกรานต์แบบจริงๆ วันก่อนก็สงกรานต์แหละ แต่ว่าไม่ใช่วันจริงๆ ใครที่ช่วงนี้น่าจะออกตะเวนเที่ยว ก็ขอให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความปลอดภัยค่ะ เมาไม่ขับนะคะ อันนี้หวังดีจริงๆ เป็นห่วงจริงๆ เพราะว่ามันไม่มีใครอยากสูญเสียค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลหรือไม่ใช่เทศกาลหรือสภาวะปกติก็คือไม่มีใครอยากสูญเสียอะไรใดๆทั้งสิ้น ก็ฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากจะ save ตัวเองมากที่สุดก็คือใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะ อันนี้เป็นห่วงจริงๆนะ ส่วนการแจกของเราเหมือนเดิมแจกแบบออนไลน์วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ 22:06 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 13 ในวันนี้คือคำว่า สงกรานต์เป็นภาษาอังกฤษเขียนไม่ถูกพี่ขึ้นไว้ให้แล้วก็พิมพ์ตามที่ขึ้นไว้ให้ได้เลย ใครที่มาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ